สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ Sisaket Channel นะครับวันนี้จะมารีวิวขายรีโมทนะครับตัวนี้เป็น Pioneer Receiver นะครับคุณผู้ชมครับ สำหรับเจ้า Pioneer Receiver Remote ตัวนี้นะครับมาดูชื่อรุ่นกันนะครับเดี๋ยวนะครับเดี๋ยวผมจะขยายมาใหญ่ๆนะครับมาดูชื่อรุ่น นี่คือชื่อรุ่นของมันนะครับเป็นโค้ดเป็นรหัสของมัน AX นะครับตัวนี้ AX D7741 นะครับนี่คือ Pioneer Receiver Remote Control นะครับหรือว่า รีโมทนั่นเองนะครับรีโมทแอมนะครับแอม Receiver เขาเรียกว่าแอมนั่นเองนะครับเขาเรียกอะไรนะครับ Amplifier นะครับเป็น ตัวนี้นะครับเป็นแอมนะครับตัวที่1นะครับ Receiver นะครับ Pioneer Receiver AXD 7741นะครับตัวที่1นะครับคุณผู้ชมครับวันนี้ Sisaket Channel นะครับรีวิวขาย มาดูตัวที่2นะครับคุณผู้ชมครับตัวที่2ก็เป็น Pioneer นะครับ รหัสรุ่นนะครับ AXD 7440นะครับนี่คือรหัสรุ่นนะครับตัวนี้ น่าจะเป็นตัวเขาเรียกอะไรครับเป็นคล้ายๆกับ mini compo หรือ home theater หรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะครับเพราะว่าคุณผู้ชมดูนะครับ มี DVD มีโหมดนะครับ DVD CD แล้วก็มี tuner AM FM นะครับ USB ตัวนี้แสดงว่าเป็นคล้ายๆกับ mini compo หรือเปล่าผมไม่แน่ใจหรือ home theater หรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับรอ ผู้ที่เคยใช้หรือว่าคนที่ต้องการมาเอาไปนะครับตัวนี้นะครับนี่ครับ มาดูตัวที่3นะครับเป็น Onkyo นะครับรีโมท Onkyo RC 657DV นะครับตัวนี้นะครับ ตัวนี้เป็นอะไรครับน่าจะเป็น มีปุ่ม Open Close นะครับมีปุ่ม Open Close แบบนี้ก็ต้องเป็น เครื่องเล่นแผ่นนะครับ เพราะว่ามีปุ่มเปิดปิดแผ่นถาดเข้าออกนะครับเพราะฉะนั้นเป็นเครื่องเล่นแผ่นแน่นอนนะครับมีปุ่ม Stop มีปุ่ม Play นะครับ อาจจะเป็น DVD หรือ Blu-ray ผมไม่แน่ใจนะครับตัวนี้แต่เป็นยี่ห้อ Onkyo นะครับตัวนี้มาดูตัวนี้นะครับ ตัวนี้ก็ Onkyo เช่นกันนะครับตัวนี้แน่นอนนะครับน่าจะเป็น ตัวนี้เป็น receiver แน่นอนนะครับเพราะว่ามีปุ่ม volume ด้วยนะครับมีปุ่ม play stop ได้ด้วยนะครับน่าจะเป็นตัว เขาเรียกอะไรครับชุด Home Theater นะครับมีปุ่ม play ปุ่ม stop ด้วยนะครับแล้วก็มีนี่ volume เสียงได้ นะครับแล้วก็ Channel นะครับได้ด้วยนะครับตรงนี้มี aux มี tuner มี TV น่าจะเป็น Amplifier เช่นกัน Receiver นะครับตัวนี้นะครับ เป็น Receiver นะครับตัวนี้เป็น Onkyo รุ่น RC 866M นะครับคุณผู้ชมครับ มาดูราคานะครับ ลืมบอกราคาไปสำหรับ Pioneer ตัวนี้นะครับ Pioneer Receiver ตัวนี้นะครับ ขายตัวละ 500 บาทนะครับ สำหรับ Pioneer ตัวนี้เป็นตัวเล็กรองลงมานะครับ 400 บาทนะครับ ตัวนี้เป็น Onkyo นะครับ 500 บาทนะครับ Onkyo ตัวนี้ก็ 500 บาทเช่นกันนะครับ สำหรับ รีโมทพวกนี้นะครับคุณผู้ชมครับสนใจก็โทรหาผมได้เลยนะครับที่ 0815851998 นะครับเดชชาติพวงเกตจาก Sisaket Channel ครับขอบคุณครับ สวัสดีครับ